สถานการณ์แบบนี้รัสเซียจะไม่เจ๊งยังไงไหว โรงกลั่นถูกเผาวอด เจ็ด วันรวดในสัปดาห์ที่ผ่านมา สถานการณ์แบบนี้ถ้าปล่อยให้ยูเครนโจมตีโรงกลั่นน้ำมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่แหละครับ จะไม่มีเงินมาทำสงครามต่อไปแล้วในรัสเซีย ถ้ายังดื้อดันทำสงครามต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ฟังครับครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับที่ความเชื่อมโยงของการขึ้นบินลาดตระเวนของเครื่องบินหาข่าวทางอากาศหรือว่า เอ แวค ของฝรั่งเศสนี่แหละครับที่ขึ้นบินพร้อมกับเครื่องบินคุ้มกันนะครับซึ่งการขึ้นบินครั้งนี้มี เอ แวค หนึ่งลำมีเครื่องบินลาฟาว บี สองลำขึ้นบินคุ้มกันขึ้นบินคุ้มกันลาฟาว บี นั้นถือว่าเป็นเครื่องบินโจมตีทางยุทธศาสตร์ของฝรั่งเศสที่มีความสามารถมากที่สุดที่เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่มันสอดคล้องกันกับการที่เครื่องบินฝรั่งเศสขึ้นบินลาดตระเวนในพื้นที่แถบทะเลดำแล้วมันนำมาซึ่งเหตุการณ์การโจมตีคลังน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันที่ครัสโดดานี่แหละครับดูเหมือนว่าความเชื่อมโยงครั้งนี้มันเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากการขึ้นบินลาดตระเวนในวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับมาถึงวันนี้วันศุกร์มันก็มีเหตุการณ์โจมตีคลังน้ำมันที่ครัสโดดาอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ฟังครับการโจมตีครั้งนี้ดูเหมือนว่ามันมีความเชื่อมโยงจากการบินลาดตระเวนของเครื่องบินฝรั่งเศสซึ่งดูเหมือนว่าแนวโน้มมันเกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่ดูเหมือนว่ามันมีความเชื่อมโยงกันก่อนหน้านี้หลังจากที่อเมริกายุติงานข่าวกรองนี่แหละครับฝรั่งเศสก็มีการขึ้นบินลาดตระเวนในพื้นที่แถบทะเลดำและก็นำมาซึ่งการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันที่ครัสโดดารวมถึงพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียที่อยู่ในพื้นที่แคว้นไครเมียเหตุการณ์ครั้งนี้มันถือว่าเป็นเหตุการณ์ซ้ำครั้งที่สองซึ่งแสดงให้เห็นความเชื่อมโยงของการโจมตีจากการบินลาดตระเวนของเครื่องบินฝรั่งเศสดูเหมือนว่าฝรั่งเศสจะมาเกี่ยวข้องกับสงครามเพิ่มขึ้นมากเลยท่านผู้ฟังครับมันมีรายงานการโจมตีด้วยโดรนนี่แหละครับมันทำให้เกิดเฟิงไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่โรงงานน้ำมันของรัสเซียซึ่งถือว่าเป็นแหล่งเชื้อเพลิงทางทหารสำคัญของรัสเซียทางภูมิภาคทางตอนใต้โดยเฉพาะที่แคว้นครัสโดดาท่านผู้ฟังครับมันทำให้ถังเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ของโรงกลั่นน้ำมันตูออฟเซในภูมิภาคครัสโดดานี่แหละครับของรัสเซียนั้น ถูกไฟลุกท่วมอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับการโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลา สองนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับชาวเมืองตูอัปเช่เนี่ยนะครับรายงานว่าได้ยินเสียงระเบิดเกิดขึ้นถึง สิบ ครั้งในพื้นที่โรงกลั่นและก็โรงเก็บน้ำมันนะครับมันมีเสียงไซเรนเตือนภัยดังขึ้นนี่แหละครับไม่นานหลังจากนั้นมันก็เกิดเพลิงไหม้ขนาดใหญ่ขึ้นในโรงงานท่านผู้ฟังครับต้องใช้เวลาใช้เจ้าหน้าที่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นายเพลิงไหม้มากกว่าพันตารางเมตรนะครับจนถึงเวลา ห้านาฬิกาเนี่ยครับหน่วยอุปกรณ์ในการดับเพลิงจึงจะสามารถเข้าไปในพื้นที่และก็สามารถทำให้เพลิงนั้นอยู่ในขอบเขตจำกัดสำหรับการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันตูอัปเช่ครั้งนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่ประสบความสำเร็จในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาโดยวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี่นะครับมันมีโดรนสองลำโจมตีโรงกลั่นมันทำให้ท่อส่งน้ำมันดิบและก็ส่วนหนึ่งของ หน่วยโรงกลั่นนี่แหละครับได้รับความเสียหายซึ่งมันมีรายงานว่าครั้งนั้นมันทำให้น้ำมันรั่วไหลออกมาด้วยสำหรับโรงกลั่นทูอัปเซเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียนะครับเป็นของบริษัทลอสเนปนะครับซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลกลางมีความเชี่ยวชาญในการแปรรูปน้ำมันดิบนะครับมีกำลังผลิต สิบสอง ล้านตันต่อปีโรงกลั่นแห่งแห่งนี้นะครับผลิตน้ำมันดีเซลเป็นด้านหลักน้ำมันเตาและก็น้ำมันก๊าซสำหรับเครื่องบิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงกลั่นแห่งนี้เนี่ยครับส่งออกนำเงินเข้ามาทำสงครามและดูเหมือนว่าการทำให้โรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้ต้องถูกเพลิงเผาไหม้นี่แหละครับมันไปตัดขาดตัดเรื่องของสายธารเงินที่เกิดขึ้นจากการขายน้ำมันทำให้รายได้ของรัสเซียนี่ครับที่จะเข้ามาใช้จ่ายในการทำสงครามนั้นมันอาจจะต้องล่อยหลอลงไปอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ฟังครับด้วยทำเลที่ตั้งมันอยู่ใกล้กับทำเลดำนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นคลังน้ำมันสำคัญทำให้คลังน้ำมันแห่งนี้เป็นทรัพย์สินสำคัญของเครือข่ายแหล่งจ่ายเชื้อเพลิงของรัสเซียซึ่งมันก็กระทบกับรายได้นี่แหละครับเป็นด้านหลักอย่างแน่นอนสำหรับกองทัพรัสเซียแล้วนะครับโรงกลั่นแห่งนี้มันมีความสำคัญทางเชิงกลยุทธ์เนื่องจากเป็นแหล่งจ่ายเชื้อเพลิงให้กับกองเรือในแถบทะเลดำรวมถึงโครงสร้างทางทหารในพื้นที่ทางตอนใต้ของรัสเซียโรงกลั่นแห่งนี้นะครับเป็นส่วนสำคัญของห่วงโซ่อุปทานสำหรับการเติมเชื้อเพลิงให้กับอุปกรณ์ทางทหารโดยเฉพาะอุปกรณ์การบินที่มีการใช้งานในพื้นที่แถบนี้ท่านผู้ฟังครับนอกจากนี้มันยังมีรายงานในเรื่องของการโจมตีลังกันเมื่อคืนวันที่ สิบสอง สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาโดยเฉพาะมันเกิดขึ้นในเขตซาราตอฟของรัสเซียนะครับท่านผู้ฟังครับมันได้รับรายงานนะครับว่าภูมิภาคนี้นะครับมันเป็นที่ตั้งของโรงกลั่นน้ำมัน ที่โดยเฉพาะที่ซาราตอฟนี่แหละครับมีกำลังผลิตน้ำมันดิบประมาณล้านตันเจ็ดล้านตันต่อปีนะครับซึ่งดูเหมือนโรงกลั่นแห่งนี้นะครับเชื้อเพลิงที่มีการผลิตก็จะเป็นเน้นหนักน้ำมันดีเซลน้ำมันหล่อลื่นสำหรับใช้ในการทหารท่านผู้ฟังครับผลของการโจมตีครั้งนี้มันยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ำคืนวันที่เก้าที่สิบมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับโดรนของยูเครนก็มีการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันที่โนวอคุปสกายานะครับในภูมิภาคซูมาล่าของรัสเซียท่านผู้ฟังครับสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น เจ็ดวันที่ผ่านมาไล่เลียงมาตั้งแต่วันที่แปดที่เก้า มีนาคมมาแล้วนะครับยูเครนนั้นมีการเปิดปฏิบัติการโจมตีลังโรงกลั่นน้ำมันเรียกได้ว่าทั้งอาทิตย์เลยนะครับถ้าเผื่อนับถึงวันเสาร์อาทิตย์ที่กำลังจะถึงนี่แหละครับเรียกได้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยครับครบอาทิตย์พอดีที่ยูเครนโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียแต่เหตุการณ์สำคัญที่สุดก็คือเกิดขึ้นในค่ำคืนวันที่สิบที่สิบเอ็ดนี่แหละครับที่โดรนของยูเครนนั้นมันมีการโจมตีครั้งใหญ่ด้วยโดรนจำนวนมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ท่านผู้ฟังครับการโจมตีกรุงมอสโกนั้นถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการใช้โดรนแต่ดูเหมือนว่าการโจมตีที่มีการใช้โดรนหลักๆแล้วดูเหมือนว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละครับมันเป็นเน้นในเรื่องของการสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในกรุงมอสโกขณะเดียวกันการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันนี่แหละครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเรียกได้ว่ามีการโจมตีตลอดทั้งอาทิตย์เลยทีเดียวในการโจมตีหลังจากที่การเจรจายุติลงยุติเรื่องของสงครามสามสิบวันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับที่ปูตินปฏิเสธอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเราจะพอเดาออกแล้วนะครับว่าการโจมตีที่มันเกิดขึ้นในต่อจากนี้ไปนี่แหละครับมันคงไม่ลดละแล้วล่ะครับเพราะว่าสัญญาณที่มันเกิดขึ้นจากอเมริกาที่มีการส่งงานข่าวกรองและก็สนับสนุนอาวุธมากขึ้นนี่แหละครับมันทำให้การโจมตีในด้านลึกของรัสเซียเน้นในเรื่องของโรงกลั่นน้ำมันและอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้โดรนนี่แหละครับไปก่อกวนให้เกิดความเดือดร้อนสำหรับประชาชนชาวรัสเซียเพื่อกดดันให้ปูตินเข้าสู่โต๊ะเจรจาเพราะฉะนั้นสถานการณ์ต่อจากนี้ไปนี่นะครับสัปดาห์ต่อจากนี้ไปเราก็จะยังได้เห็นการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันนี่นะครับเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนเราจะพอเดาออกแล้วนะครับว่าอาทิตย์ที่จะถึงนี่นะครับรัสเซียนั้นยูเครนนั้นยังคงมีการโจมตีต่อเนื่องกันต่อไปและโรงกลั่นน้ำมันคลังน้ำมันของรัสเซียนี่แหละครับมันก็จะยังกลายเป็นเป้านิ่งในการโจมตีของโดรนของยูเครนต่อไปตราบใดที่รัสเซียเนี่ยครับยังไม่มีระบบป้องกันภัยอากาศที่ดีพอสามารถไปปกป้องโรงกลั่นของตัวเองได้ปล่อยให้ยูเครนโจมตีได้ทุกวันทุกวันไม่ช้าไม่นานเนี่ยนะครับหายนะของโรงกลั่นมันมาเยือนแน่ๆ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ